ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาแนะนำ สิบ แผนแรร์ประจำสัปดาห์วันที่ แปด สิงหาคมนี้นะ ก็มาดูกันเลยว่าจะมีแผนอะไรบ้างก็ไปดูแผนที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็มาดูกันที่แผนแรกกันเลย รหัสแผนก็เป็น สอง สาม หก นะ เข้ามาที่ Dream Team ก็ base team เหมือนเดิม สอง ก็คือเซาแล้วก็กดมาที่ สาม แล้วก็ หก นับไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็น่าจะเป็นตัวนี้ สอง สี่ ห้า หก ตัวนี้ ก็กดไป เป็นทีมของอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เข้ามาที่ gameplay ของเรา กดมาที่โค้ด แล้วก็ Change Formation แล้วก็ Default ไปเลย ก็จะได้เป็นแผนนี้เลยนะ เอส เอส สอง ตัว แล้วก็มี ซี เอ็ม เอฟ สอง ตัวจะปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะ แล้วก็ Center Back สาม ตัวนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไปดูแผนต่อไปกันเลย แผนก็ต่อไปก็จะเป็นรหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง หก สาม นะ ก็เข้ามา User Information เหมือนเดิม ทีมทีม base team แล้วก็ หนึ่ง หก สาม ก็ไปที่ยุโรป หนึ่ง แล้วก็ หก ก็เป็นตัวนี้ แล้วก็ สาม เป็นทีมนี้เลยครับ เค วี อะไรลงท้ายนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็กดเข้ามา แล้วก็เข้ามาที่ทีมของเรา ก็เข้ามาทีมของเราแล้ว ก็กดเหมือนเดิม default ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย ก็จะเป็น ดี เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะ แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวให้ทุกคนดู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้ ก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะแผนนี้นะ มาดูแผนที่ สาม กันเลย Extra User Information Dream Team Base Team เหมือนเดิม รหัสแผนก็จะเป็น สอง สี่ แปด สอง สี่ แล้วก็นับไปเลยครับ แปด สอง สี่ หก แปด ก็เป็นทีมนี้ แล้วก็กด back กลับ back กลับ ก็เข้ามาที่ gameplay ของเราเหมือนเดิม กด Change Formation ก็ Default ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะเป็น สาม หนึ่ง สี่ สอง นะกองกลางจะเยอะมากแผนนี้ แล้วก็มีหน้าคู่นะเซนเตอร์แบ็กสามตัว ก็ไปดูแผนที่ สี่ กันเลย แผนที่ สี่ ก็เหมือนเดิมเข้ามาเหมือนเดิม แต่แผนที่แผนที่ สี่ จะเป็น สอง สาม สิบสอง เป็นสองเสาแล้วก็ สาม สิบสอง ก็นับไป สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เป็นแผนของอะไรก็ไม่รู้ ทีมนี้ไม่คุ้นเคยเลย ก็กดไปแล้วก็ back กลับ back กลับ ก็เข้ามา gameplay กดเหมือนเดิม ก็จะได้ประมาณนี้เลย แผนนี้ก็จะเป็นแผน สาม สี่ สาม จะเป็นสไตล์น่าจะบุกมันเลยทีเดียว แผนนี้แต่รับก็ก็น่าจะลงมาช่วยรับได้ดีนะ แผนนี้ ก็ไปดูแผนต่อไปกันเลย แผนที่เท่าไหร่แล้ว นี่ก็จะเป็นแผนที่ ห้า มา user information เหมือนเดิมทีมทีมเราก็เข้าไปเหมือนเดิมเลย สอง สาม แต่จะเป็นทีมที่ สิบแปด สอง สาม แล้วก็อันนี้ สิบสอง ใช่ไหม สิบสี่ สิบหก สิบแปด ประมาณนี้ แล้วก็ back กลับ back กลับ ก็เข้าไปทีมของเรา กดเหมือนเดิม default ก็จะได้ประมาณนี้เลย เป็น สี่ สาม สาม นะ จะเป็นตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ ไม่ได้นะ จะเป็นได้แค่ ดี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะ ก็จะประมาณนี้ อีกสองข้างก็ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็น่าจะเปลี่ยนกัน ก็ประมาณนี้ แผนนี้ก็กองกลางจะแน่นมาก ก็ไปดูแผนที่ หก กันเลย แผนที่ หก ก็เหมือนเดิม เข้ามาปุ๊บ Dream Team Base Team เราจะไปกันเร็วๆเลยนะ สาม สอง สาม แผนนี้ สาม สอง สาม ประมาณนี้ แล้วก็กด back กลับ back กลับ แล้วก็มาที่ gameplay ของเรา กดมาที่ Change Formation Default เหมือนเดิม ไปแบบเร็วๆเลยนะทุกคนนะ จะได้ไม่ช้านะ ก็ประมาณนี้เลย แผนนี้ ก็จะเป็น สาม สอง สาม สอง นะ กองหน้าก็จะประมาณนี้ เราเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม เอฟ ตัวนี้ก็ได้ แบบนี้เลย บุกมันแผนนี้ ก็ไปกลับไปแผนที่เท่าไหร่แล้ว แผนที่ เจ็ด ต่อไปจะเป็นแผนที่ เจ็ด นะ รหัสแผนก็จะเป็น สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง ประมาณนี้ปึ๊บ back กลับมา ทุกคนว่าจะเป็นแผนอะไร แผนนี้ก็จะเป็นแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็คล้ายๆกับแผนต้นๆคลิปเลยนะ แต่ว่า ดี เอ็ม เอฟ มันจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ แทน แล้วมันก็จะติดกับ Center Back นะแผนนี้นะ ก็สามารถเอาไปเล่นได้นะแผนนี้ เพราะว่าของกองกลางของเรามันจะแน่นมาก เขาจะเจาะตรงนี้ยาก ก็สามารถเอาไปเล่นได้ ผมมาดูแผนที่แปดกันเลย แผนที่แปดก็จะเป็นรหัส สี่ห้าแปด base team สี่ ห้า แล้วก็แปด สอง สี่ หก แปด ก็อยู่ประมาณนี้ ก็กดไปปึ๊บ back กลับมาที่ gameplay ของเรา กดไปที่ Change Formation แล้วก็ Default เหมือนเดิม ก็จะเป็นสไตล์ ห้า สอง สาม นะ ก็จะเป็นหลังแน่นๆนิดนึง แบบเอาไว้รับแน่นๆ บุกก็ได้นะ เพราะว่ามันมีปีกทั้งสองข้างด้วย ก็ถือว่าใช้ได้เลย ผมมาดูแผนที่เก้ากันเลย แผนที่เก้าก็กดรหัสแผนก็จะเป็น หนึ่งเก้าสาม นะ เป็นยุโรป หนึ่ง เก้า ก็น่าจะเป็นนี่เลย แล้วก็ สาม จะเป็น เอฟ ซี แล้วก็ back กลับมา ดูว่าจะเป็นแผนอะไร ก็ไปที่ gameplay Change Formation Default เหมือนเดิม ก็จะเป็นแผนนี้เลย สี่ สอง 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 นะ จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองตัวแบบนี้ ก็ถือว่าบุกมันเลยนะแผนนี้เจาะกลางได้แบบสุดๆเลย ก็สามารถเอาไปเล่นตามได้นะ มาดูกันแผนสุดท้ายเลย ก็รหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง สิบเอ็ด สาม หนึ่ง เป็นยุโรป สิบเอ็ด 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 น่าจะเป็น อืม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็น่าจะเป็นทีมนี้ แล้วก็สาม ก็เป็นทีมนี้ ปึ๊บ เรา back กลับมาที่ gameplay ดูนะ ว่าจะเป็นแผนอะไร ปึ๊บ ก็เป็นแผนนี้เลย สี่ สาม หนึ่ง สอง ก็จะเป็น ซี เอ็ม เอฟ สามตัว หรือเราจะปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะ ทั้งสามตัวมันจะแน่นๆเลยแหละทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครอยากเอาไปเล่นดูได้ ถ้าใครมองหาแผนอยู่ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แผนแรก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ